อยากรู้เหลือเกินใครคนนั้นบางๆใช่เธอหรือเปล่า
หัวหน้ากลับเถอะค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาส่ง
อืม ต้องขอบคุณอะไร ฉันต่างหากนะ ต้องขอบคุณแม่พร เพราะหลายปีมาเนี่ยแม่พรดูแลฉันมาตลอดเลยนะ
<laughs> นั้นฉันก็ต้องขอบคุณหัวหน้าเหมือนกันค่ะ หัวหน้าดูแลฉันแล้วก็ครอบครัวมาตลอด
<laughs> ไม่เป็นไร
พลอย นี่ พลอยฟังพี่ก่อนไง
ไม่ฟังพลอยไม่อยากพูดกับคนใจอย่างพี่พร
พลอยบอกให้คุยกันให้รู้เรื่องก่อนพลอย
ไม่ต้องมายุ่งกับพลอย
เออเออหัวหน้ากลับไปก่อนนะคะพรุ่งนี้เจอกันค่ะ
เฮ้ย
พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปยุ่งกับมันจำไม่ได้เหรอ
ก็เขามาซื้อของอ่ะพลอยก็เลยขายของให้เขาแล้วพลอยไปยุ่งอะไรกับเขาตรงไหนพี่พร
ไม่ยุ่งแล้วปล่อยให้มันจับมือทำไม
เขาชวนพลอยไปกินข้าวกับเรือนด้วย แต่พลอยไม่ไปเพราะกลัวว่าพี่จะว่ารู้งี้นะพลอยไปด้วยซะได้ก็ดีไหนๆก็โดนด่าโดนว่าอยู่แล้วนี่
แต่พี่เห็นเราจับมือกับมันนะ
แล้วจับมือมันเสียหายตรงไหนพี่พร
เราเป็นผู้หญิงทำตัวอย่างนี้ไม่ได้
แต่พลอยไม่ได้คิดอะไรกับเขาเลย
พลอยยังจะมาเถียงอีก
พลอยไม่ได้พอได้แล้วทั้งสองคนแหละพอ
จะให้แม่คลั่งใจตายหรือไงฮะ เป็นพี่น้องกันทะเลาะกันทำไมอ่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ทะเลาะกันให้ตายไปเลย
เพลิน
แต่ผมเห็นไอ้คมสันจับมือพลอยจริงๆนี่แม่
แม่ขอร้องนะ พูดกับน้องดีๆ โธ่เพลิน เรื่องมันก็ผ่านไปตั้งนานแล้วนี่ลูก
นานแค่ไหนผมก็ไม่มีวันลืม ไอ้คนโคตรเนี้ย เลวทั้งนั้น
เพลิน โอ้ยลูก
พี่พรอะบ้า บ้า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 ที่สุดเลยอ่ะชอบสั่งชอบสอนชอบนู่นชอบนี่ตลอดเวลาเลยน่าเบื่อ
พลอย พลอยไม่เอาลูกไม่ว่าพี่เพลินแบบนี้
พลอยไม่เข้าใจอ่ะว่าทำไมพี่เพลินต้องรังเกียจรังงอนคุณคมสันแบบนี้ด้วย เขามาซื้อของที่ร้านแล้วก็ชวนพลอยไปทานข้าวแต่พี่เพลินก็ไปทำมารยาทไม่ดีกับเขาก่อนนะแม่
แม่เข้าใจนะว่าพี่เพลินน่ะเขาเป็นห่วงพลอย เขาไม่อยากให้พลอยใกล้ชิดกับ กับคนไม่ดีน่ะ
พลอยไม่เข้าใจว่าบ้านเราแค้นอะไรกับบ้านคุณคมสัน
เรื่องมันนานมาแล้วแม่ไม่อยากพูดถึงอีก แต่จำไว้อย่างหนึ่งนะพลอย พี่เพลินเขาไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายคนในครอบครัวเราอย่างเด็ดขาด
สวัสดีค่ะทุกๆคนดิฉันเกวลินนะคะ ถ้าเราปฏิบัติตามโครงการที่วางแผนไว้สำเร็จ ผลผลิตของเราก็จะเพิ่มขึ้น ผลตอบแทนก็จะมากขึ้นตามไปด้วย คุณป้าเข้าใจไหมคะ แล้วคุณลุงล่ะคะฟังทันหรือเปล่า ชาวบ้านจะฟังรู้เรื่องไหมเนี่ยเฮ้เก๋ เอาใหม่ สวัสดีค่ะคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายคุณน้าคุณอาสวัสดีนะคะทุกคนเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราปฏิบัติตามโครงการที่เราวางแผนไว้สำเร็จ ผลผลิตของเราก็จะเพิ่มมากขึ้น ผลตอบแทนก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย ทุกคนเข้าใจไหมคะ หนูเข้าใจไหมเอ่ย แล้วคนที่อยู่ข้างหลังเข้าใจไหมคะ คนที่แอบซ่อนอยู่ให้รีบออกมานะคะไม่อย่างนั้นจะโดนยิงค่ะ มาทำไม ไม่สบายหรือเปล่าเพลิน นี่ถ้านายไม่สบายนายก็กลับบ้านไปนอนดีกว่านะ
ยังไม่อยากกลับบ้านอ่ะมีกาแฟกินถ้วยนึงไหม
อืม ทะเลาะกับน้องมาละสิ เรื่องคุณคมสันใช่ไหม
ผู้หญิงนะ เข้าใจอะไรยาก พูดภาษาคนไม่ค่อยรู้เรื่อง
มันก็ไม่ทุกคนหรอกนะ
ไอเรานะหวังดี กลับมาหาว่าเราใจร้ายมันน่านะ โลกนี้ไม่ยุติธรรมเอาซะเลย ทำดีไม่เคยได้ดี คนทำเลวกลับเสวยสุขไม่เคยถูกลงโทษ แล้ว คนนี้ต้องมาลำบากต้องมาตายงั้นเหรอ ทำดีไม่ได้ดี สังคมเฮงซวยเอ้ย
เพลินมันไปกันใหญ่แล้วนะ ถ้านายรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความยุติธรรมอยากจะร้องเรียนนายก็ต้องไปร้องเรียนกับผู้ตรวจตรากฎหมายสิหรือไม่นายก็ไปเป็นนักการเมือง
เฮ้ย ผมทำได้ผมทำไปนานแล้ว
หยุดเลยนะเพลิน ทำอะไรอ่ะ เถียงสู้ไม่ได้แล้วก็เลยจะทำลายข้าวของอย่างนั้นน่ะเหรอ ถ้วยกาแฟมันผิดตรงไหน นายทำลายถ้วยกาแฟ ก็เหมือนกับรังแกคนไม่มีทางสู้ นายก็ไม่ต่างอะไรจากผู้นั้นหรอกนะ ไม่กินแล้วใช่ไหมกาแฟ ถ้าไม่กินก็กลับบ้านไปได้ละ แต่ถ้ากลัวกลับบ้านไม่ถูกก็ดูดาวเหนือไว้นะรับรองกลับถูกแน่
อ้าวอ้าวพวกเราเฮ้ย ฟังทางนี้หน่อยเว้ย นี่ มีประกาศจากกระทรวงก็ส่งมาให้ เขาต้องการพนักงานอุทยานอีกตำแหน่งหนึ่ง แต่ว่ามันต้องมีการสอบบรรจุ นะ วุฒิก็ ปริญญาตรีหรือเทียบเท่า มีใครสนใจบ้าง
ผมไม่สนหรอกครับหัวหน้า เพราะผมอ่ะอยู่ในระบบแล้ว
โลภอะไรของเองวะไอ้วัด
ก็ระบบสองชามไงเช้าชามเย็นชาม
โอ้ยอย่างมันไม่เรียกชามหรอกเรียกเป็นกระมังดีกว่า
ฉันว่าเป็นจานดาวเทียมเลย
อ้าวเฮ้ย
เออเอาละเอาละเอาละ หยุดพูดอะไรกันทีนะ นี่เป็นการเป็นการนะเว้ย เออ
นี่คุณ
อะไร
เตรียมอะไรนักหนาเนี่ยไม่ได้ไปแถลงนโยบายในสภาซะหน่อย
นี่ นายอย่าเร่งฉันได้ไหมแค่นี้ฉันก็เครียดจะตายอยู่แล้ว
นี่เพลิน
ครับผมไม่ว่างคุยครับ คุณให้มันเร็วๆได้ไหมช้าเป็นเต่ากัดยางไม่ได้ผมไม่ลองนอกนะ
เพลิน เฮ้ย เพลิน เออคุณเก๋
คะ
นี่ ถ้าคนมีคนรู้จักนะอยากส่งเสริมให้เขามีอนาคต
ฮะ
นี่คุณลองให้เขาสมัครดู
ได้ค่ะหัวหน้า
นะ เออคุณเก๋
คะ
ลองดูนะ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าคุณทำได้ขอโชคดีนะ
ขอบคุณค่ะหัวหน้า
อย่าลืมล่ะ
ค่ะ เธอต้องทำได้สิไม่เกี่ยววลิน
เออรีบอยู่เนี่ย
ไปก่อนนะ มาแล้วไปนี่ช่วยฉันถือหน่อย นี่เดี๋ยวนี่ด้วย เพลิน น่าสนใจนะ นายลองสมัครดูสิ เผื่อสอบได้ขึ้นมาจะได้เป็นเจ้าหน้าที่อุทยานเต็มตัวไง ได้ใส่ชุดเครื่องแบบด้วยนะเท่สุดๆไปเลย รับรองว่าถ้าเจ๊อ้อยเห็นนะกรี๊ดสลบ
ชอบแบบนั้นด้วยเหรอ
ทำไมอ่ะผู้ชายในเครื่องแบบดูเท่ออกดูดี อ้าว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันเนี่ยประเด็นที่ฉันจะพูดกับนายก็คือ ลองสมัครสอบดูไหม
ยุ่งแล้วคุณอ่ะไปทำงานไป
อยากรู้เหลือเกินใครคนหนึ่งบังเอิญใช่เธอ
ข้าจะเพิ่มค่าแรงให้เป็นสองเท่า